ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร 2 ตัวบนนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผม2ตัวบนนะครับไม่ได้ทำ นะครับไม่ได้คำนวณ นานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลย มาคำนวณนะครับผมลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ2ตัวบน4ชุดนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้ หลักแสนนะครับ บวกร้อยบน บวก10บน3ครั้งนะครับ บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง นะครับ แล้วก็บวกได้5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ ก็จะบวกได้1นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกร้อยบน บวกร้อยบนนะครับ บวกด้วย5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ ก็จะบวกได้3นะครับผม นะครับ วันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ในสูตร2ตัวล่าง ขออภัยนะครับ สูตร2ตัวบนนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม <coughs> เริ่มจากงวดที่ออก 984 906 นะครับ เลขท้าย2ตัวก็คือ 71 นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราใช้หลักแสนก็คือเลข9นะครับ บวกร้อยบนนะครับ ก็คือเลข9บวก10บน3ครั้งก็คือเลข0นะครับ บวกหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข6บวกหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ9บวก9บวก0บวก0บวก0บวก6บวก1บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ30นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับ นะครับผมต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งก็คือเลข8นะครับบวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก9บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ39นะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ นะครับผม9บวก3นะครับได้12นะครับผม นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้09นะครับ02 19นะครับแล้วก็12นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ19นะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ19นะครับ นะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ เลข9นะครับเลข1ก็มาในหลัก10นะครับ เลข9ก็มาในหลักหน่วย นะครับตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลข8นะครับบวกร้อยบนนะครับ ก็คือเลข0นะครับ บวก10บน3ครั้งนะครับก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก0บวก1บวก1บวก1บวก9บวก5บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ30นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งก็คือเลข4นะครับบวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ4บวก4บวก0บวก0บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ13นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ3บวก3นะครับ ได้6นะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้03 06 13นะครับแล้วก็16นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ03นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ ก็คือ03นะครับผมในสูตร2ตัวบนนะครับ4ชุดนะครับ เลข0ก็มาในหลัก10นะครับเลข3ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข1บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข9บวก10บน3ครั้งก็คือเลข0นะครับบวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข3นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก9บวก0บวก0บวก0บวก3บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับ7บวก1นะครับก็ได้8นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผม เราใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับบวก ร้อยบนนะครับ2ครั้งนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก3บวก9บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ29นะครับ เราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ9บวก3นะครับก็จะได้12นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้79 72 89นะครับแล้วก็82นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ 72 นะครับ ผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ72นะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ เลข7ก็มาในหลัก10นะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำ ย้อนหลังนะครับ3งวดนะครับเป็น สูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับบางทีก็ พูดผิดพูดถูกนะครับบางทีก็หลงหน้าหลงหลังนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข1นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข2นะครับบวก10บน3ครั้งก็คือเลข7นะครับบวก หน่วยบนนะครับก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ1บวก2บวก7บวก7บวก7บวก2บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับ0บวก1นะครับ ก็ได้1นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งก็คือเลข2นะครับบวกร้อยบนนะครับ2ครั้งก็คือเลข2 นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ2บวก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 5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ13นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ3บวก3นะครับก็ได้6นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้03นะครับ06 13นะครับแล้วก็16นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ก็คือ03 06นะครับ13และก็16นะครับผม นะครับหรือจะ1441นะครับ1441นะครับ นะครับผมหรือจะ4334แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะ1001นะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่พิจารณานะครับผม นะครับแล้วแต่จะพิจารณานะครับ นะครับผม03 06 13 16นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผลนะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม นะครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ